สวัสดีค่ะ ในที่สุดนะคะแพรเปิดเรื่องแล้วนะคะ เย้ <laughs> หลังจากหายไปนานหลายเดือนในที่สุดก็มีนิยายใหม่มาลงจากเขาสักที เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าแค่คนที่เขาไม่เคยรัก ชื่อเรื่องอาจจะเหมือนดราม่าแต่ทุกคนรบกวนหยุดดูปกนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะว่ามีขีดฆ่าคำว่าอะไรเอ่ยนั่นแหละค่ะ ตอนแรกอยากเขียนดราม่าค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ หนีไม่พ้นสไตล์ตัวเองก็เลี้ยวออกจากดราม่าอยู่ดี สำหรับเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของ หมาแก่ชื่อว่าปวินนะคะกับน้องน้ำมนต์ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยวนมาเจอกันเพราะความเข้าใจผิด ตามโปรยของเรื่องเลยนะคะ บางครั้งความเข้าใจผิดก็พาให้คนเราชีวิตพลิกผันได้ภายในชั่วข้ามคืน การมาเจอกันของสองคนนี้เนี่ยเกิดจากความเข้าใจผิดโดยที่คนนึงเนี่ย เข้าใจว่านั่นคือผู้ชายที่เธอคุยด้วยผ่านแอปหาคู่มาหลายเดือน ในขณะที่อีพี่หมาแก่เข้าใจผิดคิดว่าน้องอ่ะคือเด็กที่เพื่อนส่งมาดูแลตัวเองเหมือนอย่างที่เคยส่งจ้า ซึ่งแน่นอนว่าสองคนนี้เนี่ยเขาพอเจอกันปุ๊บเนี่ยเขาก็ต่างฝ่ายต่างถูกใจกันนั่นแหละค่ะ ก็เลยพัฒนาข้ามขั้นจากคนรู้จักไปเป็นคน ข้างติด หลังจากผ่านคืนนั้นไปปุ๊บ อ้าว พี่วินเพิ่งมารู้ทีหลังว่าไอ้น้องคนที่มันน่ารักน่ารักคนนั้นอ่ะมันไม่ใช่เด็กคนที่เพื่อนส่งมาว่ะ เพื่อนบอกว่าเฮ้ยกูไม่รู้เรื่อง กูไม่ได้ส่งใครไปทั้งนั้น แต่ว่าทำยังไงอะชิงน้องไปแล้ว สุดท้ายอีพี่อะ อยู่ดีๆก็เกิดเป็นแบบผีคนนี้เข้าสิงกลับไปตามหาน้องเพื่ออธิบายถึงความเข้าใจผิด น้องก็คือทั้งงงทั้งช็อกว่าเฮ้ยผู้ชายที่ฉันชอบมากแบบคนนี้แม่งสเปคเลยอะชอบมากสรุปไม่ใช่คนที่เธอคุยมาตลอดหลายเดือน กลายเป็นใครก็ไม่รู้คือชื่อวินเหมือนกัน แต่เป็นคนละวิน แต่กลายเป็นว่าหลังจากที่คุยกันแล้วอะเรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะสิ โลกก็ยังเหวี่ยงให้คนทั้งคู่ ได้มีเรื่องกลับมาใกล้ชิดกันอีกจ้า ก็มันเป็นพรหมลิขิตอะนะถ้าเจอกันขนาดนี้แล้วยายน้องก็เลยบอกว่าโอเคได้ อย่างนั้น ฉันก็จะเดินหน้าแหละเพราะว่าฉันก็อยากได้ผู้ชายคนนี้ ฉันจะไม่วันนงวันใดทั้งนั้น ฉันอยากได้หลายๆไนท์ก็ไปอ่านต่อกันในเรื่องนะคะว่าน้องเนี่ยใช้วิธีไหนบ้างในการที่จะหลอกล่อหมาแก่ตัวนี้ให้มาเป็นของตัวเอง แต่บางทีอ่ะเป็นน้องหลอกล่อเขา หรือว่าหมาแก่ก็เต็มใจเสนอตัวก็ไม่รู้ ยังไงก็ฝากทุกคนกดหัวใจกดเพิ่มเข้าชั้นนะคะ ให้ด้วย ถ้าจะดีนะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ของแพรด้วยนะคะ เป็นเรื่องใหม่ที่ใช้เวลาเขียนนานมาก เพราะว่านั่นแหละ <laughs> อยากเขียนดราม่าแต่สุดท้ายก็เลี้ยวออก สุดท้ายไม่พ้นสไตล์ตัวเองอยู่ดีก็นั่นแหละค่ะ ไปดูเขาจีบกันในเรื่องกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ